I am you from the future. There's no time to explain. Follow me to. Oh, Christ! Ah!
ฮัลโหล สวัสดีครับพบกับผมครับเอสครับ ตอนนี้เราก็ มา cast เกม No Time to Explain ครับ ออกเสียงมันก็ถูกเหมือนกันก็ไปอย่างนี้ละกันครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ชื่อให้ก็ไปเลย
Oh, so much pain!
ให้ยิงโปรอ่ะ เดี๋ยว มันยิงไงวะ อันนี้ก็เป็นโหมด อันนี้เป็นอันนี้ไหนวะ อันนี้ วิ่งกดคลิกเมาส์โอเคครับ <laughs> อย่าไปดิ อ๋อเดี๋ยวอะไรอย่างงี้ไปไป ไป เอาละครับจบด่านหนึ่งยังไม่ง่ายยังวะ เอายากๆดิเอายากๆดิ
Oh, so much pain!
ยิงปู อ๋อนี่มันเป็นให้ลองเทสเฉยๆไปเลยโอ้โหถึงสวรรค์เลยนะนี่
My ribs are in my eyes!
เฮ้ยเท่อะไอ้เหี้ยเงิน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  เก็บเก็บเก็บเงินเงินเงินขึ้นไปบนบ้านไป โอ้โหไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ผ่านอีกแล้วครับต่อไปถึงด่านโอ้โหว้าวเย้หิมะ เป็นไงวะเนี่ย ขึ้น <laughs> ยังไม่ขึ้นอ๋อต้องกดเหมือนเดินกระโดดเคาน์เตอร์เอสใช่เปล่า ขึ้นละ เอาเฮ้ยเดี๋ยวตกตกตกอย่าไปเชี่ยตายเลยไป โอ้แม่งลื่นยังวะ ครับมาต่อ ไปเฮ้ยจะปูเชี่ย เฮ้ยช่วยเพื่อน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 อ๋อไม่ใช่อ๋อมันให้สู้ No time to exit หนีหนีหนีเอาอะไรวะเนี่ย อ๋อมันให้ยิงครับวิ่งวิ่งเชี่ย อะไรวะหนีไม่ได้เลยอะจรวดนี่มันมาแล้ววิ่งโง่ ยังโดนนะครับหนีไงก็หนีไม่รอด มาอีกทีดิมาอีกทีดิมาอีกทีดิ โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น วิ่งวิ่งวิ่งโอ้หลบหลบระเบิดหลบระเบิด หลบหลบหลบกันหลบกันหลบกันใจเย็นใจเย็นเชี่ย เมื่อไหร่มันจะแตกวะเนี่ยครับมายืนยิงเลยเนี่ย เหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยวิ่งอ่ะ ยืนยิงเลย ยืน ตายก็ตายอ่ะ ยิงกันเรื่อยๆครับยิงเรื่อยๆเอ้าไอ้เชี่ย แตกดิวะ ไม่แตกสักทีอ่ะ ปูนี้แม่งถึกยังหลบหลบหลบแม่งถึก กูเซียนวอซีนะเว้ยเซียนวอซีนะเว้ย กูเซียนยิงนะเว้ยกูแม่นสไนนะแม่นสไนนะแม่นสไนนะกูหลบเก่งด้วย เก่งเคาน์เตอร์สไตล์นะเว้ยกูหลบระเบิดได้อะ กูเก่งเดซีเหมือนกันเย้แตกแล้ว โอเคครับ เฮ้ยปูมาไอ้เหี้ยหนีปู ยิงแม่ง ถึกอ๋อไอ้สัตว์ถึกอ๋อ ถึกอ๋อถึกถึกอ๋อไอ้สัตว์ถึกใช่ไหม ถึกระเบิดไปซะระเบิดไปซะ จับแม่งทอดกินเลยน่าอร่อยเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวปิ้งปิ้งเราต้องกินตรงนี้มันครับ ตรงก้ามมันถึงจะอร่อย มันให้กูทำอะไรวะเนี่ย อ๋อยิงตรงนี้ เรียบร้อยจบยังจบยัง เย่เราช่วยเพื่อนเราออกมาได้แล้วเป็นไงสบายดีป่ะ โอเคครับจบด่านแล้ว เอาแล้วก็ไปด่านใหม่เลยครับ ไป
Aren't you supposed to be passing out by now?
เฮ้ยฉลามไอ้เชี่ยเพื่อนเราเพื่อน
Oh God, the pain!
เอาแม่งเจาะ
Ah!
เพื่อนกู
Why do I have this much blood?
เอาเพื่อนกูมาเอาเพื่อนกูมา ยิงเอา ปวดหัวแล้วเนี่ย <laughs> มึนไปมึนมา
I'll tell my family it was a quick death.
My friendly my เพื่อนกู my เพื่อนกู โอ้ยเดี๋ยว
How long have I been bleeding for?
เออรู้แล้วนะเดี๋ยวไป ช่วย
This doesn't even make any sense!
แล้วกูจะลงไปไงวะเนี่ย อ๋อ เหี้ย โดดเป็นมา เดี๋ยวนะลงไปเลย yes ผ่าน
Aren't you supposed to be passing out by now?
โหแม่ง ยากขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย
Oh God, the pain!
ขึ้นไปด้านบนแม่งเลย
Ah!
เลยขึ้นได้ด้วย <laughs> เหี้ยขึ้นได้เฉยเอ้าไอสัตว์ล่วง เดี๋ยวยิงไปทางนี้ยิงไปทางนี้ เย้ เรียบร้อยครับ
Oh!
ครับรู้แล้ว เอาเดี๋ยว ขึ้นไงวะ เดี๋ยว เจาะทางนี้ เจาะ อย่างนี้ก็โดนดิเฮ้ย
At least I'm not allergic to seafood.
อะไรวะเนี่ย
Oh, wait, yes I am.
เดี๋ยว ต้องเจาะทีรัน รู้แล้วนะเดี๋ยวไปช่วย ใจเย็นเพื่อน เราเจาะทีรันไปช่วยนายนะเพื่อน เจาะ กระโดด กระโดด เอาโอ้โห ไอ้เหี้ย
Why do I have this much blood? Ah!
ไปช่วยใจเย็นเพื่อน ยิงเอาแม่งแตกแล้วเฮ้ย ไรวะ
This was a brand new shirt!
รู้แล้วนะกำลังไปช่วยเพื่อน นะ แล้วผมจะไปไงครับ
Why do I have this much blood?
พระเจ้า
Ah!
อย่างนี้มันก็โดนสินะต้องเจาะไปทีนั้น อย่าแตกนะ อย่าแตกนะ โอเคครับ โดด เจาะไประบนถ้าเรายิงตรงนี้มันก็พังใช่ไหม เราต้องกระโดดไปเรื่อยๆเฮ้ยเฮ้ย โดดโดด ไปแล้ว โดดเรียบร้อย
This hurts!
เฮ้ย อ๋อ อ๋อเปลี่ยนปืนใหม่โอ้โหกระโดด อืม <laughs> เดี๋ยวดิ ต้องยิงไปทางนู้นโอ้ย โดดขึ้นไปโดดขึ้นไปเรียบร้อย
What did I do to deserve this?
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นกระโดดโอ้โอ้โอ้ โซโลเอื้อแอะหัวแตก ไปแล้วครับ ไปแล้ว เดี๋ยว โดดขึ้นยังไงวะ มันทำไงวะเราอันนี้มันเอ้า แล้วจะไปไงครับท่าน yes
My lawyer's gonna hear about this!
ตรงนี้ ตรงนี้ต้องอย่างนี้ เราสามารถข้ามไปตรงนู้นได้ไหมไปเลย อ๋อต้องเหยียบตรงนี้ครับ ต้องขยับมาเรื่อยๆต้องขยับมาเรื่อยๆไม่ถึง ไม่ถึงครับ ช่างแม่งเดินดีกว่า โอ้มันก็ยากกว่าเดิมเลยเนี่ย มันก็ยากกว่าเดิมเนี่ยทำไงวะ ยิง ยิงสูงขึ้นนี่เรียบร้อยครับผ่านแล้ว เอ้ยล้อเล่น ล้อเล่น แล้วอย่างงี้ยิง
I'm sorry I pirated Roller Coaster Tycoon!
เราจะไปช่วยเพื่อนครับโอ้โหแม่งเมื่อไหร่กูจะไปถึงแม่งวะเนี่ย นะ ยิง ตายละยิง ตายละ <laughs> ตกอีก ยิงไอ้สัส เราไม่ขึ้นกูเลิกเล่นละ โอเคกูไปตรงนี้ก็ได้วะ แม่ง เมื่อเรียบร้อย เหนื่อยจริงๆ เดี๋ยว เหนื่อยเนี่ยเหนื่อยเนี่ยเหนื่อยเนี่ยขยับขยับดิขยับขาขยับขยับ เดี๋ยวเราต้องกระโดดไปทางนี้แล้วก็ตาย แล้วก็ตาย ขึ้นไปแล้วก็รอดครับ เอา ไอ้ <laughs> เหี้ย มึงว่าแล้ว ที
Forgive me, Hasbro!
โอเค ไปช่วยเอา เดี๋ยว นี่ เต้นเต้นยืนงงเอา ยิงเรียบร้อยผ่านเลย มันต้องขึ้นไงวะเดี๋ยว ลงไปแล้วก็ยิงตายลงไปแล้วก็ยิงตายอีกละ ตายอีกแล้ว ตายอีกแล้วโอ้ ยิง <laughs> เหี้ย ยากจังวะ โอ้เหนื่อยเหนื่อยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยรอดสักทีนึง เอาเยี่ยมเอา เนาะ โดดดิ โดดดิเอา อ๋อ เหนื่อย ผมต้องกดคีย์บอร์ดแม่งกระแทกแรงๆเลยเนี่ย ผ่านสักทีนึง
This is extremely improbable!
มันต้องไปทางไหนวะทางนี้ใช่ปะเก็บหมวกอะ เอา เดดหมวกยังรอ อ๋อมันให้ผมไปข้างล่างนี่ครับ แล้วทำการยิงแม่งเลยยิงแม่งอัดหัวดำอัดหัวดำอัดหัวดำ เอ้ยถ้ายิงตรงนี้มันก็แตกเลยครับ มันต้องวิ่งไป โอเคเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆ
This is extremely unlikely!
เยี่ยม มันเยี่ยมจุงเบย เดี๋ยวเยี่ยมเราต้องลงมาตรงกลาง <laughs> ว่าดิเรากะระยะเรากะระยะเหมือนปังย่าปังย่าเป็นไงอะ ปังย่า ต้องหัวนิดนึง ต้องขยับด้วย ต้องทำให้มันติด มึงร้องนานจังเรียบร้อยครับ ยิง โดนอีกละยิงโดนอีกละ ต้องเอาโฮมรันเรียบร้อยครับ เย้ผ่านแล้วไปด่านนู้น ยิง ไอฉลาม
I should have been an architect!
ไป ไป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 
Oh!
เลยเหรอเดี๋ยวพึ่งรอเล่นไม่เอาเอาใหม่ โอ้เลยอีกแล้ว โอ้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 ใจเย็น <laughs> ลอยกลางอากาศเอาไว้อ๋อตกน้ำอ๋อจมน้ำได้นี่หว่า อ๋อเก็บหมวก มึงเดินช้าจังเลย DS ปลดล็อกขึ้น ขึ้นดิ เออตายงั้นแหละแหลมเฮียได้เล่นใหม่ละ ขึ้น ขึ้นดิอ๋อลงพื้นก็ได้ไปในน้ำ โอ้โหกูรีใหม่เลยเนี่ย โอ้เหนื่อย
My ribs are in my eyes!
ไปใหม่ครับ
They're in my eyes!
ไปใหม่เรียบร้อย
I must eat my way out! Oh God, my teeth!
ยิง โอ้ จะตกจะตกขึ้นขึ้น ขึ้นดิกระโดดไงวะเนี่ย ขึ้น ขึ้นดิครับคุณขึ้นดิครับคุณช่วยผมหน่อยดิคุณเอ้ยมึงเป็นเกมอะมึงช่วยกูหน่อยดิมึงทำให้กูเล่นนะกูเสียตังค์เนี่ย อ๋อตายเกมแล้ว มาทางนี้เออเยี่ยม เดินกดเดินนิดเดียวแม่งกระโดดลงเลยครับนะ ไปดิ โอเคโอเค ตกน้ำ อ่ะ เอาเข้าไป เออนี่ต้องอยู่ตรงนี้ ตกละ มันต้องเอาไปให้ถึงอ่ะ ไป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 กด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 เร็วเร็วกดย้ำย้ำกดย้ำย้ำ กดย้ำย้ำกดอยู่ <laughs> โอ้เหนื่อยวะ มันทำไงครับเนี่ยต้องโดนต้องหินปะต้องโดนไหนวะเนี่ย ต้องกดมีตัวอะไรสักอย่างอ่ะที่มันกดทำให้วิ่งแรงๆอ่ะต้องวิ่งแรง ลองดูใหม่ดูใหม่ กดขึ้นนี้อันนี้วิ่งอันนี้เอียงข้าง อันนี้ลอย ก็ลอยนะครับ เออแล้วทำไมมึงถึงพื้น ถึงพื้นอ๋อเข้าใจละ อ๋อ ต้องถึงใกล้ๆพื้นก่อนอ๋อเข้าใจละต้องกดรัวๆอ๋อได้ละอ๋อเหนื่อย ต้องเอาความแรงมันครับต้องกระโดดไปแล้วความแรง ยิง ยิง ยิงอุ้ยอุ้ย ลงไปในน้ำลงไป เจาะ วิ่ง วิ่ง โอ้โหมีแต่น้ำ มีแต่น้ำเอ้ยเดี๋ยวเจาะก่อนดิเจาะก่อนดิเจาะเอ้ย เดี๋ยว เรียบร้อย
Tell my wife I said, oh, oh, oh my God, oh!
โอ้ มึงตดเหรอวะไอ้เชี่ยมึงโดนจนตดเลยเหรอ โอ้โหมันยากเหลือเกินครับเกมนี้ โอ้ย เห็นปะ อ๋อขึ้นไปข้างบนแม่งเลยมันไส้เออแค่เนี้ยเรียบร้อยโง่นาน ขึ้นขึ้นขึ้นอ๋อ โอ้โห เอ้ยเมื่อกี้ผ่านแล้วอะ แล้วไม่ได้ผมทำอะไรครับโอ้ อะไรครับต้องกลับไปที่เดิมเหรอเนี่ย โอเคโอเคได้ได้จัดให้ จัดให้จัดให้จัดให้พี่น้องจัดให้พี่น้องจัดให้จัดให้ขึ้นขึ้นพักก่อน พักต้องพัก ต้องพักต้องพัก โอ้ผ่านแล้ว <sighs> เดี๋ยววิ่งไปทางไหนวะ อันนี้โอเค ไปทางนี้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 ปลอดภัย เอ้ยยังไม่ปลอดภัยแล้วเดี๋ยวไม่ต้องไปเก็บก่อน ขึ้นเดี๋ยวพึ่ง ขึ้น บู ทางนี้ปลอดภัยครับอันนี้มัน ไม่อันตรายสุดแล้ว เรียบร้อยครับ
My insides and my outsides are in pain!
ไปช่วยเพื่อนกูไปช่วยเพื่อน มันให้ผมลอยไปไหนครับเนี่ย ถึงน้ำแล้วถึงน้ำแล้วขึ้นถึงน้ำแล้วขึ้นอีกครั้งนึง ขึ้น ขึ้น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  เฮ้ยฉลามยิงแม่งเลย กูลงไปยิงในน้ำแม่งเลยมึงอยู่ไหน มึงขึ้นมาเอาไอ้เหี้ย พับหน้าจออีกแป๊บนึงครับผมเปิด2หน้าจอแล้ว ฉลาม ฉลามใช่ไหม มันแดกขาเพื่อนผมอะมันแดกขาเพื่อนผมเอาขาเพื่อนคืนมา ยิง เอ้ยอย่าแดกหัวกู ไปอยู่เรือฝั่งนี้ดีกว่า โอ้โหแม่งแดก เอ้ยเอ้ย อ๋อนี่มันเสี่ยงดวงกันว่ามันจะกระโดดมันทางไหน โอ้โหแดกผมอีกละ ต้องอยู่ตรงกลางครับ ไม่ได้แดกหรอก เกมนี้อ๋อเชี่ยมึงได้แดกกูจริงๆเนี่ย โอ้ พระเจ้าระเบิด เสียววะ ขึ้นมาทางไหนขึ้นทางนี้ย้ายที่ละย้ายที่ละ ต้องขึ้นมาตรงกลางน่านกูว่าแล้ว น่านระเบิด เมื่อไหร่จะจบปะเนี่ย ระเบิดระเบิดระเบิดระ โอเคโอเคเข้าใจ อ๋อถ้าระเบิดมามันให้กระโดดลงน้ำครับ แค่นี้ก็รอดแล้วครับสักเมื่อไหร่ เอาเพื่อนกูคืนมาอ๋อต้องยิงตรงหาง โหยิงหัวแม่งตั้งนาน ระเบิดระเบิดลงน้ำ โอเคครับแค่นี้ก็รอดแล้ว yes เอ้ยเอ้ยเอ้ย หางเหรอหางเหรอหางเหรอ หาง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 ร่วงเลย เอ้ยลงน้ำ สบายใจแล้วตัวกูหายไปไหนวะเนี่ย โอ้ยเชี่ย หาง โอ้ยิงรัวเลย เฮ้ยลูกตุ้มมา เย้ชนะแล้วอุ้ยหางขาดไอ้เหี้ยมึงเป็นปลาหมึกเลยอะ <laughs> เหี้ยปลาหมึกเฮ้ยเป็นปลาหมึกจริงอะมึงทำอะไรเนี่ยมึงทำอะไรมึงทำอะไร อะไรวะ แล้วกูตกน้ำได้ไงตัวกูอยู่ไหน เด้งดึงเหรอเด้งดึงเด้งดึง เด้งดึงเป็นท่านวากิเหรอ เรียบร้อยครับเอาเจอปูซะงั้น อ๋อยังยิงปูครับ เอาผ่านเฉย เอาละครับก็จบเพียงแค่นี้กันครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาแคสใหม่นะครับ บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ครับผม